สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับจะพาเพื่อนๆไปแอวหนองหลวงจังหวัดเจียงไฮ้นะครับ จะพาไปไล่คลอกชะโดนะครับ วันนี้มากับไต่ต้อมนะครับ เช่นเคยนะครับ น้องต้อม ซี อาร์ เอฟ นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพากเสียงเป็นภาษาเหนือนะครับ ภาษากำเมืองนะครับ เพื่อเปลี่ยนอรรถรสในการรับชมรับฟังนะครับ และก็ขยายฐาน เอฟ ซี หน้าใหม่ๆนะครับ
ไป
ช่วงนี้ก็ยอดวิวค่อนข้างจะตกนิดหน่อยนะครับ ลองเปลี่ยนมาเป็นกำเมืองดูพ่องนะครับ เพื่อจะมี เอฟ ซี หน้าใหม่ๆนะครับส่วนคลิปที่เป็นการอธิบายเทคนิคต่างๆนะครับ
หมายแรกสำคัญเสมอครับ เบรกให้ดีครับ
ก็ยังจะใช้ภาษาภาคกลางเป็นหลักนะครับ
โอ้เบรกออกอย่างนี้ครับไม่น่ากลัวแน่นอนครับ
ในการอธิบายนะครับเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
นั่นไงเบรกวิ่งเลยครับ มาอยู่น้อง
นะเข้ามาสักจำล่ำนะครับ ก็มาปะแล้วครับ คอกแรกนะครับ แดงแดงเลยนะครับ คอกน้อยอยู่นะครับนะตีไม้แรกนะครับ ก็ยังบ่มีอาการนะครับ จุดที่ผมลงเรือนะครับ ผมก็จะลงต้าเรือสมานมิตรนะครับ
กิน
ค่าเช่าเรือเกาะหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตอนนี้ผมลงมาตอนบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงนะ ท้องฟ้าค่อนข้างจะปิดนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ
ดำนานจังเลย
ก็มีฝนบ้างนิดหน่อยนะครับ เมฆปิดนะ ตีไม้สองไม้สามไม้สี่นะครับ ก็ยังเงียบปิ้งครับเพื่อนๆครับ เงียบปิเงียบปิ้งนะครับ ก็ลองตีไปเรื่อยๆนะครับ
หน่อยคลิปครับ
ไล่มาจะเป็นชั่วโมงแล้วครับ ไม้นี้มาฮู้ว่าเป็นไม้ตีตะไดแล้วครับ ก็ตีไปเรื่อยๆนะ แต่ไม้นี้นะครับมีอาการนะครับ ขึ้นไล่นะ ขึ้นไล่แต่ยังบักครบเตื้อนะครับ ก็รอลุ้นกันไปครับว่าคลอกนี้เนี่ยจะได้กี่โมงนะครับ ปกติเนี่ยผมไล่ก็ประมาณสองสามชั่วโมงก็มีนะครับ
ไม่เอาแล้วนะครับไม่เอาแล้วนะ
บางคลอกนี่จะเป็น
โกรธแล้วนะไม่โกรธแล้วนะ
สี่ชั่วโมงก็มีนะครับ แต่คอกนี้ไล่มาชั่วโมงปลายแล้วครับ ยังเงียบปิ้งอยู่เลยนะครับ ไม้นี้นะครับ มีเรื่องเพื่อนๆคอยดูเลยครับ
โอ้โห
นั่นครับครบครับ นะครบเต็มที่ครับ บัดโดนครับครบสะเด็นสนสนครับ
โอ้โห
เอ
กบ้
ยบัดได้ชักกำนะครับ
กบ กบกระเด็นครับกบกระเด็นครับเพื่อน
ตีมาเป็นชั่วโมงนะครับกำลังขึ้นกัดนะครับ
กบกระเด็นครับเพื่อน
ก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะครับเพื่อนๆว่าคลอกนี้นะครับจะโดนก่อนะครับ
กบกระเด็นเลยนะ
ไม้นี้นะครับปลาเข้าไปติดบัวลอยไหลปุ้นเลยนะครับนะ
เรียบร้อยโอ้ย
มีอาการกัดครับ แต่วัดบัดโดนครับ มันเข้ามาตบนะเพื่อนๆดูนะครับ ดูนะดูช็อตนี้ครับ เอ้าพอมันครบโลบัดโดนครับเพื่อนๆนะ ดูแหมกั้มครับนะขว้างไปติดปุ้นครับลงปุ๊บกัดเลยครับแต่วัดครับบามีอย่างสักอย่างครับของห้องว่าวัดว่าวครับ
เรียบร้อยโอ้ยหลุด โดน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  โดนโดน โอ้โห เพื่อนๆไม่โดนนะตบนะ
เข้าหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆมันปลาลูกหายเซฟหายสอยนะครับ
ตบนะตบตบตบ
เข้าป่าเข้าดงไปไหนบ่ฮู้นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเปลี่ยนหมายนะครับ รอช่วงเวลาก่อนนะครับ มาตีกระสูบเล่นไปก่อนนะครับ จุดนี้นะครับก็ห่างจาก
หืม
จุดที่ผมไล่คอกเนี่ยบักไกลแต่ใดนะครับ
หืม
มองเห็นอยู่นะครับเผื่อคอกมันจะออกมานะครับเราจะปิกไปไล่คอกนะครับ
ไม่ได้ขว้างไม่ได้ว่าง
ตอนนี้ก็สามโมงป่ายแล้วครับยังบัดแตกนะครับนี่แต้มแรกมาแล้วครับ
โดนระบะโดนระบะ โดนระบะโอ้โห
เป็นปลากระสูบนะครับ
กระสูบครับเพื่อนอ่า
แต่ตัวมันแบบปอใหญ่เนอะ
กระสูบครับกระสูบครับทรึกเลยนะ สวยงามครับตามทองเรื่องนะครับกระสูบเล็กนะ กระสูบเล็กแบบนี้เราไม่เก็บนะครับเราปล่อยนะจ๊ะอย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวปล่อยให้ ปล่อยนะครับไป
แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับเพื่อนๆนะวันนี้บับป้ามแล้วครับได้กระสูบตัวนะครับหลังจากนั้นผมก็ตีกระสูบไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็บ่มีตัวขึ้นกัดนะครับก็เลยปิกไปพอครอกเก่านะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแรงแล้วครับก็มาปะอยู่นะครับคอกเก่านะขึ้นอยู่ที่เก่าฮะเนาะตีไม้แรกครับเพื่อนๆไปมีพอลอฟู่ฮั่นเอาแต่คอกก็ยังอยู่อยู่ครับไม้ที่สองมีปัญหาแน่นอนนะครับเพื่อนๆรอชมได้เลย
กระสูบกระสูบ น่าจะมีอยู่ อยู่นี่มันหนีหาย โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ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 เพื่อนโดนแล้ว
เอาจนได้ครับเพื่อนๆนะเอาตั๋วขึ้นมาจนได้นะครับจะลุ้นก่อนนะครับจะลุ้นพอนะเพื่อนๆเนอะมาแหงกันนะครับวันนี้นะครับมาตอนแรงครับเพื่อนๆครับ
มีตัวมีตัว มีตัว โดนแล้ว เอาจนได้ครับบอกแล้วเอาจนได้ครับ อืมจนได้ครับมีอีกตัวครับมีอีกตัวมีอีกตัวดูคอกไปก่อน จนได้ครับ เอาจนได้ครับเพื่อนๆนี่ ตามแต่เช้าแล้วครับโอ้โห โอ้ยโดนแก้มอีกแล้วตอมเฮ้ยโดนแก้มอีกแล้วไม่งัดนะครับตัวนี้ไม่งัดนะ ไม่งัดอีกแล้วนะไม่งัดนะ โอ้โหน่ากลัวครับแก้มอีกแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้า
เข้าตาอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ยตัวนี้ไม่นะ เนี่ยปล่อยเบรกหน่อยนะครับ ปากไปเจอกันนะ ปากก็เอายกเลยแก้มนะแก้มแก้มปล่อยก่อนถ้าแก้มปล่อยก่อน
แก้มแก้มปล่อยอะ
แก้มอีกแล้วครับแก้มอีกแล้วครับเพื่อนๆไม่ยอมอ้าปากนะเฮ้ยเข้าเต็มเมี่ยมนี่
แก้มเอา แก้มแก้มบ่เต็มปาก
ไม่ยอมอ้าปากนะ จับเลยจับเลย เออระวังมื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 อ
ปล่อยมัน
ช้อนขึ้นเลย
ต้องมันร้อยหันได้มันไร
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หานี่เลย
เข้าเต็มเลยนะเนี่ย
เกียแม่
ระวังมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวต้องเข้าอยู่ต้องอยู่ข้างต้องอยู่ข้างต้องอยู่ข้าง
ตัวนี้มันหันไปแล้วพุ่น
อ่ะอ่ะ ใจอยู่ทางข้างอยู่ทางข้างเอออยู่อันน่ะเอออันน่ะอันน่ะเอามืออีกฝั่งหนึ่งกล้องขึ้นมาเอออันน่ะ ยอมแล้ว ลองมือนี่โอ้ยมันเข้าแล้วนี่ต้อมเข้าปากเลยนี่
เข้าเข้าเข้า
เออเข้าปากเลยนี่ โอเค
เข้าแล้วมันมิน
ยกขึ้นมาครับโอ้โห
แล้วมันมิน
ไซส์สามโลนะเพื่อนๆนะสำเร็จจนได้ครับ ว่าแล้วครับเย้
ตั้งแต่ตั้งแต่กี่โมงไปตัวมา
โอ้โห ตามตั้งแต่บ่ายนะพอบ่ายปุ๊บมันหนีนะครับหายไปเลยนะผมก็วิ่งเล่นวิ่งเล่นแถวนี้นะพอตอนนี้สี่โมงครึ่งนะครับออกมาเจอที่เดิมเลยนะ จุดนี้นะยังมีอีกตัวนะตอมคอกอยู่นู่น
นี่ข้อนี่ข้อข้อบัตรแตกเสีย
ยังมีอีกตัวนะ เพื่อน
เหมือน
ไซส์น่าจะอยู่ราวๆสามโลครึ่งนะครับ สามโลครึ่งมีแน่นอนนะ ดูครับเทียบจากขวดโค้กครับเพื่อนๆนะ ขวดโค้กนะ ใสสวยๆครับเพื่อนๆ ตัวนี้สวยงามตามท้องเรื่องครับ ฮิฮิ
เอาจนได้นะครับเอาตั๋วขึ้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันจนได้นะครับสำหรับครอกนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสามโลป่ายนะครับใช้เวลาไล่อยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าปลาลูกเข้าป่าเข้าดงนะครับออกมาปะแหมรอมก็ยังอยู่ที่เก่านะครับก็เลยเซตเหนือเมฆไปเลยนะครับก่อนหลังจากนั้นผมก็ยังตีไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคอกนี้มันมีอยู่สองตัวนะครับแต่เกาะบักขึ้นกัดนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงป่ายแล้วนะครับก็ว่าจะถอนสมอแล้วนะครับก็เป็นจะได้พ้องครับสำหรับคลิปที่อู้กำเมืองนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตัวนะครับหรือว่าคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปในภาษากำเมืองแหมนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับตอนนี้ก็พายเรือนะครับออกมาแล้วนะครับเพื่อทำการปีกบ้านครับเพื่อนๆนะวันนี้ขอบคุณไต่ต้อมนะครับน้องต้อมลมหลวงนะครับที่ปลาผมมาได้ป่านะครับละมันปาล์มนะครับก็ขิงน้องบ่าวเห็นน้อยนะครับวันนี้ก็คงต้องลากับบรรยากาศนองหลวงยามเย็นนะครับสวัสดีครับไว้ปะกันคลิปหน้าเน้อ
ต้องรอเมื่อกี้ ตอนนี้ต้องรอ